สวัสดีครับพบกับเที่ยวป่าทะเลอีกแล้วครับ คลิปนี้ พาท่านผู้ชมไปดักกัดครับ คนมันตกหมาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เอากัดไปลงครับ เพื่อปบปลาขี้คมครับปลาขี้คมแก่นี้อันน่ากินหมาครับ ก็ไล่ๆคุณก็เคยได้ชิมกันแต่ว่าปลาขี้คมแต่บ้านผมนี่ น่ากินหมาครับท่านผู้ชมครับแล้วท่านผู้ชมถ้าติดตามชมว่า ปลาขี้ก้มมันอยู่หน้าตาบันปลือครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าผมมีได้ไม่ได้ครับ ไปลุ้นกันอีกทีครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ง่ายเป็นไล่คลิปเพราะว่าเรื่องโควิดนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยพอจ้าแล้วพออ้ายแล้วก็มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมชมอีกทีครับ แต่ว่าก้นมันตกครับแล้วก็พอเห็นว่าก้นตก เหนื่อยไปดักกัดแล้วก็ใต้ให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ท่านผู้ชมใต้ชมนะครับ เดี๋ยวตอนผมดักกัด ไว้ก่อนแล้วก็ ท่านผู้ชมอีกชมอีกทีว่าผมมีดักกี่คมไม้ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ ตาไปลุ้นกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็ไป คลองครับหรือว่าห้วย แต่บ้านผมเหยียคลองนะครับ ก็คลอง ห้วยครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่กันท่านผู้ชม มีต้นไม้ใหญ่ไล่ต้นครับ ติดตามชมครับท่านผู้ชมติดตามชม ไปเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เดินทางครับเดินทางไป คลองไปห้วยครับท่านผู้ชมครับ มันเป็นป่าปามไปหมดแล้วครับแต่วันผมครับ มันก็ไล่คลิปนะครับเป็นเดือนเลยครับผมไม่ได้ลงครับ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องโควิดนะครับท่านผู้ชมครับผมก็ตรวจกันครับ นี่ติดตามไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ตอนผมตั้งแต่ผมดักครับ แล้ว ป้ามาต้องตีนครับท่านผู้ชม ป้ามาต้องวัว มันบ้านผมก็เหยียบกัดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าบ้านท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเหยียบอะไรครับ ว่าเป็นตะไคร้หรือว่าเป็นอวนอะไรสักสิ่งครับ ติดตามชมเลยครับท่านผู้ชม ติดตามชมเลยก็ มันเลือนครับทางมันเลือนท่านผู้ชมครับ ถ้าไปจุ่มตอนผมดักตีว่าแล้วก็ตีว่าไม่รู้ว่ามันตีมันปืนเดยตีว่าดักครับ ติดตามชมกันเลยครับ ครับมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่มันเป็นคลองครับ เป็นคลองบ้านผมครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ ผมมาจ้องวัวครับ นี่แขวนตื้อเลยครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดักกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ตามผมมาเลยตามผมมาเลยว่า ดักปื้อกัน ติดตาม ดักเลยโอ้คนมานัดเนียนท่านผู้ชมครับ มารบติดตั้งไม่เลยครับ คนตกมากับจงนี้มันผมครับ นี่ผมไม่รู้อีเปียไม้ครับท่านผู้ชมมานัดเนียนเร็วครับ นี่ครับ ดักกันตรงนี้เลยเรา มันเป็นสถานที่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมแบบว่าปลามันขึ้นไปตามร่องห้วยนี่ครับร่องห้วยบึนนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้ ซึ่งเรา มาดักปลาเอาตรงนี้จะเลย เนี่ยดักตรงนี้น้ำพอเริ่มข้นพอดีท่านผู้ชมครับ น้ำพอเริ่มมา เดี๋ยวผมดักให้ท่านผู้ชมชมอีกทีนะตรงนี้อาจจะว่าผมไม่ต้องลงน้ำก็ได้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมท่าเล่ครับผมอาจจะไม่ต้องลงน้ำ ดักแบบว่า จ่ายหมายป้อยยืนๆนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าที่ ชมอีกทีครับผม เอากัดดักก่อนครับท่านผู้ชมครับ ดักกันก่อนดักกันก่อน เย็นครับ ว่าได้กี่คุ้มมัน แหน่มันล่ะ เห็นไหม มาก่อนกับท่านผู้ชมมาก่อน มาลงดักหายไปเลย
ไม่ไปดักนะ
ก็ดักอยู่มั้ง ข้ามไปทางนู้นนะ ดักแบบขี้กลานขี้กลาน ว่าได้กี่ก้มนั่น ชี้ ก้มมาเลยก้มท่าดิ เอ๊ะปล่อยเลย ดึงดึงตั้งตั้ง เดินไม่ทัน
ยาก
น้ำตากัน จับไป เดี๋ยวว่ามันเย็น โอ้ โอ้ หนักโอ้ย โอ้ย อันนั้นกำตายปีว่าดึงกัน นั่นแหละ โอ้ยมาไหม จัดไป นี่ดักแบบไหมกับท่านผู้ชม วางมันเลยวางมันเลย โอ้หนักเว้ย เดี๋ยวมานะ
ไม่ติ
นะ อะไรไหม
ไม่ติ นิดนึง
เดี๋ยวบอกก่อน
นิดเดียวเลย
นี่ไง
เดี๋ยว
เดียวเลยวะ ทำคน เพื่อกี่กุ้มจนนายเด้
พาไปด้วยเหรอ
ต้องลบโขนให้ดิ
ฮะ
ต้องลบโขน ลบอย่างนี้นะผม
พาไปด้วยเหรอ
ได้เนาะกัน
อืม
ได้นะกันนะ
อืม นี่ไม่ตรงนั้นอะไรอีกนี่
ไม่ต้องจับขึ้นไปเลยนะ
จะไปรับปักนู้นวะ
เอ๋ ไอ้ทุ่งยิบนะพวกนี้นะ
อืม
ตาลุนกันตาลุนกัน
ไอ้นี่ปล่อยตั้งจากไปปักนู้นมะ
เนี่ย มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ดูดิ โอ้ย เอ็นโยน
เยอะย้อน
น้องปล่อยมาไหมนะ
เดี๋ยวไม่ไหวกูแล้วนะ
โอ้
มาตึงด้วยเจ็บตัด
เก็บไปเลย เตียงจับไปนู่นนะเตียง
อืม
จับขึ้นไปเนี่ย
ขึ้นไปเลย ตัดไม่
เดี๋ยวตาเดียวหัวไปตอนนี้ ไม่ปักเดิมแบบเนาะ
โอ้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 
อะไร
เนี่ย
เตียว
ไปอาบน้ำเนี่ย แล้วลงมา
เดินกับท่านผู้ชมกับเดิน
วางเนี่ย
ปัดก้องท่านผู้ชมครับ
กินยากเดี๋ยว เออ
ติดตรงนั้น
ติดยากเร็ว
จัดเดิน โอ้ยเละจัด
อืม
ไม่ได้ที่โต๊ะ กลางดิน อีกตัวเลยเนาะ เราไม่ต้องลงน้ำ
แล้วก็กัน
เรียกคน
ติดยากเดี๋ยว ติดยากเดี๋ยวติดลงไม้เลย
เนี่ยตรงไหน
ไม่ตรงกลาง
ไม่มา ช่วยจุนเลยนะ
อืม
ดักกัดกันครับ ปัน แบบไม่ต้องลงน้ำพิษตกลง ลาดลิง ลัดลาวตน ตรงนี้ก็ ตรงนู้นตกลง ติดหลุมมาเร็ว
นี่มาคนมาเลย นี่มาคนมาเป็นร้าน
ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมล้อเรียนแบบได้นะครับ แบบว่าไม่ต้องลงแต่นี้เดี๋ยวป้อมเปียกเงียน นะครับท่านผู้ชม ตักให้ถึงดึง ไปน้องไปก้าวล็อกถึง ใจจุ่มผลนะไม่ผล
งานเดียว ได้เป็นนี้
ฮัน
ไม่ตักเลย
คม คม
จุ่มนะ
ไอ้จุ่มนี้
ตัวคนตกเลย
ไม่ต้อง ได้เห็นนิด เดี๋ยว ไปครับ ข้างลิ้นครับ
เออนั่นไปนะ
ไปจะมา
เดี๋ยวไปรถก่อน ยกยกยกขึ้น ยกขึ้นก่อน ไม่ได้ไม่ทอดขึ้นเลย
ยกขึ้นไปเลย
ไหว โอ้มัน ตัวมัน ใช่เบื่อไม่เลย
ลื่นลื่น เดี๋ยวลื่นนั่นวะ
ไปได้ตรงนี้เลย ไม่ได้ไปได้ตรงนี้เลย นั่น นี่เราก็ตัดนี่
โอ้ ดึงถึงร้องพอดี ยังลึก
เที่ยง
นิดเดียวนะพี่ตาลัก
อืม
ไม่จบนิดวะ เนี่ยไม่ติด
มันมาต้นมันเอากัน มันติดจากค่ายติดอะไรนั่นเลย ติดกับ นี่มันต้นมา มัน
จัดลื่น โอ้ลื่นจริงๆเอาตาเล่ กา วัวต่อไปครับท่านผู้ชมวัวนี้ทัดเร็ว ติดตามชมอีกทีครับ นี่กับวัวตีจ้องวัวตีจ้องครับนี่มาปอบเตะแล้วครับนี่ ไหวลงตรงนี้ครับท่านผู้ชม ไหวลงตรงนี้นี่ครับ มันเป็นป่าแกนไดครับท่านผู้ชมครับนี่วัวตีจ้องนะครับ นี่แหละครับผมลงตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับ นี่มันก็หน้าลงครับท่านผู้ชมครับเป็นป่าเป็นนี่ดีครับ นี่ต้นยางกันท่านผู้ชม ต้นยางต้นใหญ่ครับ อยู่กลางห้วยครับ กลางคลองครับ คลิปนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมันลงหัวนี้ เดี๋ยวผม มันฝนมันตกนะครับท่านผู้ชมครับ ผมถ่ายไม่ได้ครับ มันถ่ายอยู่กับโทรศัพท์ครับ ฝนมันเริ่มตกเริ่มลงมาแล้วครับท่านผู้ชม ก็ติดตามตอนที่ 2 ครับ เพราะว่าถ้าชมเลยว่าผมได้ปลาไหมครับ หรือว่าได้ปลาขี้ขมไหมครับท่านผู้ชมครับ ถ้าติดตามตอนที่ 2 ครับ เดี๋ยวผมค่อยลงคลิปให้ท่านผู้ชมชมอีกทีครับ แต่ว่านี่มันถ่ายไปไม่ได้ครับ ไว้ดักหัวนี้ให้ท่านผู้ชมชมอีกที แต่ว่าหัวที่ 2 นี่ครับ แต่ว่าฝนมันตกครับท่านผู้ชมครับ ฝนมาหมาดเลยครับ ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามให้ผมกันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม หัวที่ 2 นี้ที่ไม่ได้ดักให้ท่านผู้ชมแล เพราะฝนมันตกครับ ก็ติดตามกันนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเลยนี่ เร็วครับท่านผู้ชม โอ้ ติดตวงเลยครับท่านผู้ชม ตวงเลย หลุดแล้วมั้งท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห สุด นี่ครับท่านผู้ชมครับ เร็วครับ นี่ขี้ขมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปถ่ายในท่านผู้ชมขี้ขม นั่นแหละครับ ขี้ขมครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ขี้ขมบ้านผม นี่ครับ นี่ครับ ขี้ขมครับ ขี้มันขมครับ แต่น่ากิน นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ติดแล้วครับ หัวที่ 2 ครับท่านผู้ชมครับ